ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องของ สวรรค์ นะมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง ญาติโยมก็คงจะ ติดตามรับฟังอยู่ อย่างไรก็ถึงเวลานี้ก็เปิดวิทยุมานะโยมนะที่คลื่นนี้เวลานี้ เอาล่ะสำหรับวันนี้อาตมาก็ได้เลือกเอา ทัตทัลละวิมานโยม นะ ก็ยังถือว่าอยู่ใน วิมานวัตถุอยู่ในขุททกนิกายวิมานวัตถุอยู่นะ เป็นเรื่อง ของเทพบุตรเทพธิดานะโยม เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองฟังดูนะทัตทัลละวิมาน มีคาถาว่าทัตทัลละมานาวันเนนะดังนี้เป็นต้น ทัตทัลละวิมานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีในกรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลกุฏุมพีคนหนึ่งเป็นอุปถากของท่านพระ เรวตะเถระ จากนาลกะคาม ได้มีธิดาสองคน คนหนึ่งชื่อภัททาอีกคนหนึ่งชื่อสุภัททา ในธิดาสองคนนั้นนางภัททา ไปสู่ตระกูลสามี นางมีศรัทธาเลื่อมใสฉลาด และเป็นหมัน นางภัททาพูดกับ สามีว่าฉันมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อสุภัททา พี่ไปนำเขามาเถิดหากน้อง สุภัททานั้นพึงมีบุตร บุตรนั้น ก็จะเป็นบุตรของฉันด้วยและ วงตระกูลนี้ก็จะไม่สูญโอ้โยมอันนี้ก็เป็น ความคิดที่เสียสละนะโยมแล้วก็ รักน้องสาวมากนะ ตัวเอง แต่งงานกับสามีแล้วไม่มีลูกนะก็อนุญาตให้ สามีตัวเองไปรับน้องสาว มาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งโยม อันนี้ก็คล้ายๆกับ พระเจ้าสุทโธทนะนะพระเจ้าสุทโธทนะนั้น ที่อภิเษกสมรสกับ พระนางสิริมหามายาโยมซึ่งเป็น เสด็จพี่ ของ พระนาง มหาประชาบดี อันนี้ วันที่อภิเษกสมรส ก็เลย รับ เอาพระนางมหาประชาบดีเนี่ย มาเป็นมเหสีด้วยโยมเรียกว่าเมมเหสี สองนางนะแต่ว่ายกให้ พระนางสิริมหามายาเนี่ยเป็นมเหสีเอกโยม ส่วนพระนางมหาประชาบดี ก็เป็นมเหสีรองนะฮะ ตอนนี้ก็ คล้ายๆกันโยม คือนางสุภัททาเนี่ย เป็นพี่ของนาง นางภัททาเป็นพี่ของนาง สุภัททานะ นางภัททาเป็นพี่แต่งงานกับสามีแล้ว ไม่มีลูกนางภัททาก็ ให้สามีไปนำเอานางสุภัททาซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ย มาเป็นภรรยานะเผื่อว่า จะมีลูกด้วยถ้ามีลูกลูกของนางสุภัททา น้องสาวเนี่ย ก็ จะเป็นเหมือนกับลูกของนางภัททาเองซึ่งก็ถือว่านางก็ รักสามีด้วยรักน้องสาวด้วยโยม อันนี้ก็ เรียกว่าเป็นจิตใจที่เสียสละ เป็นจิตใจที่เสียสละไม่หึงหวงนะโยม ส่วนมากบางที พี่สาวก็ หึงสามีก็มีไม่อยากให้ไปยุ่งกับน้องสาว หรือว่า น้องสาว หึงสามี ไม่อยากให้ไปยุ่งกับ พี่สาวอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่ามันเป็น ประเพณี เป็นความงาม ในเรื่องของ ประเพณี สมมุติบัญญัติที่เราถือกันมานะว่าเมื่อมี ภรรยาแล้วมีสามีแล้ว ก็อย่าไปแบ่งใจให้กับ ชายอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความงามเป็นความงามในด้านของ ประเพณีที่เราถือกันมาโยม แต่ว่าในสมัยก่อนนั้น การที่จะมีภรรยาหลายคนสำหรับผู้ชาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าสังคม นิยมแล้วก็ยอมรับและก็ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมด้วย นะไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ก็ถือว่าเป็น ปกติของผู้คนในยุคนั้นถ้าสามารถที่จะ เลี้ยงดูภรรยาหลายๆคนให้มีความสุขได้ ก็สามารถทำได้โยม ทีนี้เป็นอย่างไรนะตรงนี้ สามีได้รับคำ สามีรับคำ ได้ทำตามที่ภรรยาบอก ก็คงจะไปเอาน้องสาวมาอยู่ด้วยนะ จึงนางภัททาได้สอนนางสุภัททาว่าน้องสุภัททา น้องต้องยินดีในการแจกทาน ไม่ประมาทในการประพฤติธรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ประโยชน์ปัจจุบันและสัมปรายภพ ก็จะอยู่ในเงื้อมมือของน้องแน่นอน คือโดยปกติแล้ว ครอบครัวนี้นะก็เป็นครอบครัวอุปถากของท่านพระเรวตะซึ่งก็ถือว่า เป็นครอบครัวที่มีศรัทธาดีอยู่แล้วนะ เรียกว่า ทำบุญตักบาตร ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำเพราะว่าอุปถากท่านพระเรวตะซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็คงจะมีศีลมีธรรมกันทั้งครอบครัวโยม ทีนี้พอ นางไปรับน้องสาวมาเนี่ยก็แนะนำน้องสาวให้ ประพฤติธรรมนะ นางสุภัทธาตั้งอยู่ในโอวาทของพี่สาวปฏิบัติตามที่พี่สาวสอน วันหนึ่งนางนิมนต์ท่านพระเรวตะเถระเป็นรูปที่8พระเถระหวังให้นางสุภัทธาสร้างสมบุญ จึงพาภิกษุ7รูปโดยเป็นองค์สงฆ์ ไปเรือนของนาง นางสุภัทธามีจิตเลื่อมใส อังคาสท่านพระเรวตะเถระ และภิกษุเหล่านั้นด้วยของเคี้ยว ของบริโภค ด้วยน้ำมือของตนเอง พระเถระทำอนุโมทนาแล้ว กลับไป ครั้นต่อมานางสุภัทธา ถึงแก่กรรมไปเกิดเป็นสหาย กับเทวดาชั้นนิมมานรดี โยมชั้นนิมมานรดีโยมฟังไป เมื่อวันก่อนนะ ที่ เทวดามนาปกายิกา ได้ลงมาหาท่านพระอนุรุทธะนั่นแหละโยมเทวดาชั้นนั้นแหละ ถือว่ามี ฤทธิ์มีอิทธานุภาพมีบุญบารมีเยอะมากโยมเทวดาชั้นนั้นนะ อยากจะได้อะไรก็ เนรมิตเอาได้เลยโยม นางสุภัทธาเนี่ย ถึงแก่กรรมแล้วก็ตายไปเกิดเป็น เทวดาชั้นนิมมารดี อีกอย่างหนึ่งนะในสูตรนั้นที่บอกว่าบุคคลที่จะไปเกิด เป็นเทวดาชั้นนี้ จะต้องมีคุณธรรมหลายอย่างนะ ที่ญาติโยมได้ฟังไปในสูตรโน้นนะ เรื่องของอนุรุทธสูตรนะ ว่าจะต้องปรนนิบัติ เคารพ ต่อสามีอย่างไร นะ ในตรงนี้ก็น่าจะ คือนางสุภัทธาเนี่ย ทำบุญให้ทานอย่างดีแล้ว ความเคารพ ต่อสามีเนี่ยก็คงจะต้องมีโยม ถ้าไม่มีความเคารพยำเกรงต่อสามี ไม่รับผิดชอบการงานในบ้านเนี่ย ดังเรื่องที่โยมได้ฟังไปในวันนั้นนะ นางก็ คงจะไม่ได้ เกิดในสวรรค์ชั้นนี้แน่เพราะว่าบุคคลที่จะเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง ได้ตรัสเอาไว้ว่าจะต้องมีคุณธรรมถึง8อย่าง8ข้อ โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่ภรรยาโยม ทีนี้ ส่วนนางภัททา ได้ให้ทานในบุคคลทั้งหลายแล้วก็ไปเกิดเป็นบริจาริกาของท้าวสักกะจอมเทพ ปกตินางภัททาซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ย ก็คงจะ คือทำบุญ ที่เป็นปาติ บุคลิกทานเป็นส่วนมากนะ คือให้ทาน เจาะจงเฉพาะบุคคลโยม นะเจาะจงบุคคล อาจจะไม่ได้คือไม่ค่อยได้ถวายสงฆ์นะ แต่ว่านางสุภัททาเนี่ย เวลาทำบุญนี่ก็มักจะปรารภ ทำบุญกับพระสงฆ์ นางจึงได้ไปเกิดในชั้นนิมมานรดีถือว่าสูงกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็น หลายเท่าโยม อย่างอายุของสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ก็เพียงแค่ 2,000 ปีทิพย์ นะ 2,000 ปีทิพย์เท่านั้นเอง แต่สวรรค์ชั้นนิมมานรดีเนี่ย จะมีอายุถึง 8,000 ปีทิพย์นะ ทีนี้ครั้งนั้นนางสุภัททา ที่เป็นเทพธิดานะ พิจารณาถึงสมบัติ ของตนครุ่นคิดอยู่ว่าเรามาเกิดในสวรรค์ นี้ด้วยบุญอะไรหนอจึงเห็นว่าเราตั้งอยู่ในโอวาท ของพี่ภัททา คือพี่สาวที่แนะนำในตอนแรกนะ จึงประสบสมบัตินี้ ด้วยทักษิณาที่มุ่งไปในสงฆ์ พี่ภัททาไปเกิดที่ไหนหนอ นางได้เห็นนางภัททานั้น ไป เกิด เป็นบริจาริกา ของท้าวสักกะ จึงหวังจะอนุเคราะห์ ได้เข้าไปยังวิมาน ของภัททาเทพธิดา คือเทวดาชั้นสูงเนี่ย สามารถที่จะ ลงมายังสวรรค์ ในชั้นต่ำๆได้นะโยมนะ พอตัวเองมาเช็คดูตรวจดูก็รู้ว่า พี่สาวของตัวเองเนี่ยมาเกิดเป็นเทพธิดา เป็นนางบำเรอของท้าวสักกะในแค่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เอง ทีนี้นางภัททาเทพธิดา จึงถามนางสุภัททาเทพธิดาด้วยคาถา สองคาถาว่า ท่านรุ่งเรือง ด้วยรัศมีทั้งเป็นผู้เรืองยศ ย่อมรุ่งโรจน์ เกินทวยเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ สมมุติว่า มีอยู่สัก 100,000 นะโยมนะฮะ แต่รัศมีเมื่อมาเปรียบเทียบกับ รัศมีของเทพบุตรเทพธิดานางฟ้า ของสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าจุปมาก็เหมือนกับ แสงสว่างของดวงจันทร์ครอบงำแสงสว่างของดวงดาวโยม เพราะว่ารัศมีของ เทพชั้นสูงๆนั้นจะมีมากสามารถกลบ รัศมีของเทวดาชั้นต่ำๆได้นะ ท่านรุ่งเรืองด้วยรัศมีทั้งเป็นผู้เรืองยศ ย่อมรุ่งโรจน์เกินทวยเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด ด้วยรัศมีข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่าน ท่านจะมาเพิ่งจะมาเห็นในวันนี้เป็นครั้งแรก ท่านมาจากเทวโลกชั้นไหน จึงได้เรียกข้าพเจ้าโดยชื่อเดิมว่าภัททาดังนี้เล่า นางก็ยังคือจำไม่ได้โยมไม่รู้ว่า เทพธิดาที่มาเรียกเนี่ยเคยเป็น อดีตน้องสาวตอนเป็นมนุษย์นะ นางสุภัททาเทพธิดาจึงบอก แก่นางภัททาเทพธิดาด้วยคาถาสองคาถาว่า พี่ภัททา น้องชื่อสุภัททาในภพครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่น้องได้เป็นน้องสาวของพี่ ทั้งได้เป็นภรรยาร่วมสามีกันกับพี่ด้วย น้องตายจาก มนุษย์โลก นั้นมาแล้วได้มาเกิดเป็นเทพธิดา ร่วมกับเทวดาชั้นนิมมานรดี บอกนะกรรมเก่าของตัวเองโยม นางภัททาเทพธิดา จึงถามต่อไปด้วยคาถาสามคาถาว่า แม่สุภัททา เธอจงบอกถึง การอุบัติของเธอในหมู่เทพ เหล่านิมมานรดี ซึ่งเป็นที่สัตว์ทั้งหลายได้สั่งสมบุญไว้อย่างเพียงพอจึงจะมาบังเกิดได้ เธอได้มาบังเกิดในที่นี้เพราะทำบุญสิ่งใดไว้และใครเป็นผู้สั่งสอน เธอเป็นผู้รุ่งเรืองยศและถึงความสุขพิเศษไพบูลย์ถึงเช่นนี้เพราะได้ให้ทานและรักษาศีลเช่นไรไว้ แม่เทพธิดาฉันถามเธอแล้ว นี่เป็นผลแห่งกรรมอะไรโปรดบอกฉันด้วย นางสุภัททาเทพธิดาตอบว่าเมื่อชาติก่อนฉันมีใจเลื่อมใส ได้ถวายบิณฑบาต8ที่ แก่สงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคล8รูป ด้วยมือของตน เพราะบุญกรรมนั้นดิฉันจึงมีวรรณะเช่นนี้มีรัศมีเช่นนี้ มีความงามเช่นนี้โยมไปยันใหญ่เลยนะตรงนี้เนี่ย และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการถวายสงฆ์นะ เมื่อนางสุภัททาเทพธิดาบอกอย่างนี้แล้วนางภัททาเทพธิดาจึงถามต่อไปว่า พี่ ได้อังคาสภิกษุทั้งหลาย ผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยข้าวและน้ำ ด้วยมือของตนเองมากกว่าเธอ คล้ายๆเป็นอุปถากประจำ ในการนำข้าวปลาอาหารถวายพระนะ แต่ว่านางถวายเฉพาะเจาะจงบุคคลโยม นางภัททาเนี่ย ไม่ค่อยได้ปรารภสงฆ์นะ ถวายแต่องค์ที่ตัวเองรัก ถวายแต่องค์ที่ตัวเองชอบ ถวายแต่องค์ที่ตัวเองอุปถาก องค์อื่นๆนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้สนใจที่จะถวายอะไรอะไรอย่างนี้นะหรือถวายแต่ว่าไม่ได้ปรารภให้เป็นสังฆทาน ไม่ได้ปรารภหมู่สงฆ์โยมแต่ว่าถวายเป็น เฉพาะเจาะจงบุคคลเนี่ยเป็นส่วนมากนะ นางก็บอกว่านางได้ถวาย แก่น้องสาวตั้งนานนะ ครั้น ถวายทานมากกว่าเธอแล้วก็ยังเกิดในเหล่าเทพเจ้า ต่ำกว่าเธอ ส่วนเธอได้ถวายเพียงเล็กน้อยทำไมจึงได้รับผลวิเศษ ไพบูลย์เช่นนี้เล่า ดูก่อนเทพธิดา ฉันถามเธอแล้ว จงบอกว่า นี่เป็นผลกรรมอะไร ถวายแค่เล็กน้อยทำไมได้เกิดในสวรรค์ชั้นสูงกว่าเนาะ นางสุภัททาได้บอกถึงกรรมที่ตนทำต่อไปว่า เมื่อชาติก่อนดิฉันได้เห็นภิกษุ ผู้อบรมจิตใจ จึงได้นิมนต์ท่านรวม8รูป มีพระเรวตะเป็นประธานด้วยภัตตาหาร พระเรวตะเถระมุ่งจะให้เกิดประโยชน์ เพื่ออนุเคราะห์แก่ ฉัน จึงบอกฉันว่าจงถวายสงฆ์เถิด ฉันได้ทำตามคำของท่าน ทักษิณานั้นจึงเป็นสังฆทานอันตั้งไว้ในสงฆ์ซึ่งหาประมาณมิได้ ส่วนทานที่พี่ได้ถวายแก่ภิกษุ ผู้เป็นรายบุคคล จึงมีผลไม่มาก โดม นางสุภัททาเทพธิดากล่าวอย่างนี้แล้ว นางภัททาเทพธิดา เมื่อจะรับรอง ความข้อนั้น และประสงค์จะปฏิบัติ อย่างนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้น จึงกล่าวคาถาว่า พี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าการถวายสังฆทานมีผลมาก หากพี่ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก จักเป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอ จักเป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ ถวายสังฆทานและไม่ประมาทเป็นนิจ บางทีไปเกิดในสวรรค์แล้ว ก็ถือว่าพลาดนะโยมนะ พลาดในนี้คือว่า โอกาสที่จะทำบุญเหมือนมนุษย์ไม่มีนะโยมนะ การที่จะทำบุญแก้ตัวใหม่เนี่ย โดยการให้ทานเนี่ย มันก็ยากโยมเมื่อไปเกิดในสวรรค์แล้ว นางก็จึงคิดว่า ถ้าตายจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ย จะขอถวายแต่สังฆทานนะ จะ รู้ความประสงค์ของผู้ขอนะผู้ขอก็ ทุกคนทุกประเภทนะจะเป็นยาจก วันนี้พกขอทานคนเดินทางไกลที่เป็นผู้ขอมาขอเนี่ย เราก็จะให้ เพราะว่าเห็นอานิสงส์ของการให้ด้วยตนเอง ที่ตัวเองมาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ก็เพราะว่าอานิสงส์ของการให้ แต่การให้เนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยอยากจะ ถวายแบบสังฆทานนะ เหมือนกับน้องสาวที่เขาถวายสังฆทานเพียงแค่ครั้งเดียวหรือไม่กี่ครั้งเนี่ย ก็ได้เกิดในสวรรค์ ชั้นสูงโยม ก็คือคิดว่าอยากจะมา แก้ตัวใหม่โยม อันนี้ก็โยมฟังเอาเองนะโยมนะ ว่าเราการให้ทานเนี่ย ถ้าเราปรารภ พระสงฆ์น้อมจิตไปสู่พระอริยบุคคล สี่คู่ แปดจำพวกนี่ให้น้อมคิดเสียว่า พระภิกษุที่เรากำลังถวายทานอยู่เป็นตัวแทน ของหมู่พระอริยสงฆ์ที่ท่านมารับทานของเรา เมื่อท่านรับทานของเราแล้วท่านก็จะเอาไปแจกให้กับ หมู่พระอริยสงฆ์ที่เหลือ ได้ใช้ได้บริโภคโยมเนี่ยเรียกว่ามีจิตน้อมถึงสงฆ์ ส่วนนางสุภัททาเทพธิดาก็กลับไปสู่เทวโลกของตน ลำดับนั้นท้าวสักกะจอมเทพทอดพระเนตรเห็นนางสุภัททาเทพธิดา รุ่งเรืองครอบงำทวยเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งหมดด้วยรัศมี แห่งสรีระ และได้สดับการสนทนาของเทพธิดาทั้งสอง เมื่อนางสุภัททาเทพธิดาหายไป ในทันใดนั้นเอง เมื่อไม่รู้จักชื่อจึงตรัสถามนางภัททาเทพธิดาว่า ดูก่อนนางภัททาเทพธิดา เทพธิดาผู้นั้นเป็นใครมาสนทนาอยู่กับเธอ มีรัศมีรุ่งโรจน์กว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด นางภัททาเทพธิดาจึงทูลแด่ท้าวสักกะว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพ เทพธิดาผู้นั้นเมื่อชาติก่อนเป็นมนุษย์ อยู่ในมนุษยโลกเป็นน้องสาวของหม่อมฉัน และยังเคยร่วมสามีเดียวกันกับหม่อมฉันด้วย เธอทำบุญถวายสังฆทานจึงรุ่งเรืองถึงเพียงนี้เพคะ จึงท้าวสักกะเมื่อจะสรรเสริญความที่สังฆทานมีผลมาก จึงได้ตรัสคาถาต่อไปนี้ ว่าโอ้โยมเวลาหมดลงอีกแล้วนะคงไม่จบโยม ให้โยมมาติดตามรับฟังให้จบนะในวันใหม่เอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร